มันจะเป็นทางลาดลงไปอย่างนี้เลยทำไมปลูกกันแบบนี้ครับ
อ๋อ มันเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมนะคะ เวลาน้ำโขงลดเราก็จะมาปลูกมันแก้วนะคะ ถิ่นเรียกว่ามันแก้ว
ครับ
แต่คนต่างถิ่นเขาจะเรียกว่ามันเทศ
อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรฮะ
สายพันธุ์ดั้งเดิมค่ะ มันจะเรียกเป็นสีนะคะ
อ๋อ
สีม่วง สีเหลือง สีขาว
อ๋อมีสามสี
ใช่ค่ะสามสี
อยู่ในนี้อย่างตรงนี้มันเป็นดินอะไรครับเนี่ยเป็นทรายเหรอ
เป็นเป็นทรายปนเหนียว มันพิเศษก็คือว่ามันติดน้ำโขงเนาะ
อืม
แล้วก็มันจะมีไส้เดือน
เออ
ไส้เดือนธรรมชาตินะคะ
ครับ
เราไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
อ่าวิธีการขุดมันต้องยังไงครับพี่ติ๊ก
มันต้อง มันต้องดูก่อนว่ามันเขี่ยหน้าดินก่อน
เขี่ยหน้าดิน
จะดูว่ามันมี
มีหัวไหม
ใช่ ถ้าเราไม่เขี่ยดูเดี๋ยวมันจะสับ
มันจะไปสับโดนตัวหัวมันเข้านะครับแล้วมันจะเสียของไปที่ขุดขึ้นมาเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นหัวสีม่วง
ใช่ อันนี้สีม่วง
สีม่วงก็จะประมาณนี้นะครับขึ้นมาแล้วหัวใหญ่เหมือนกันนะอันนี้ถือว่าใหญ่ไหม
ใหญ่แล้วค่ะ
แล้วมันมีช่วงเวลาในการขุดไหมครับมันดูยังไงฮะ
ถ้าเกิดเป็นหาดทรายอย่างนู้นก็จะสองเดือนครึ่ง
อ๋ออยู่ที่ดินด้วยเหรอ
อยู่ที่ดินด้วยค่ะ
ถ้าเป็นดินดินทรายปนดินเหนียวเนี่ยจะนานกว่า
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณสามเดือนนะครับแต่ถ้าเป็นโซนที่เป็นดินทรายล้วนๆเนี่ยเร็วสองเดือนก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนี่ง่ายมากเลยอันนี้คือเป็นมัน
สีขาว
สีขาวเหรออุ้ยแต่มันก็เป็นสีม่วงนะข้างนอกอะครับ
มาดูข้างในนี่ เฮ้ย ส้ม
อ่าอ่า
นี่มันจะคล้ายกันมากเลยส้มกับขาว
อุ้ยใหญ่มากอันนี้เป็นมันส้ม
ใช่
ตอนแรกบอกเป็นมันขาวดูยากนะ
ดูยากค่ะ
มันต้องเอาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวัดดวงไปเลยดีกว่าเป็นมันขาวกับมันส้มและขาดอีกหนึ่งสีคือสีม่วงเดี๋ยวไปหาสีม่วงอเล็กหาสีม่วงมันม่วงจัดมา
นี่ไง
นี่เหรอได้แล้วเหรอน่า <laughs> นี่เฮ้ยอเล็กเก่งมากนะครับมันม่วงก็คือข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงเลยมาตรงโซนนี้นะครับเป็นดินทรายล้วนๆเลยหัวสวยมากเลยนะครับมือคุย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 ได้เลยนะครับแบบนี้พอเราเจอต้นปุ๊บตามไปตามรากไป
ทรายล้วน มือมือ ให้มันหาทรายนี่ ดึงแบบนี้เลย
โอ
ถ้อนแล้วก็ดึงแบบนี้
นี่ นี่มาเป็นพวงแบบนี้เลยนะฮะสีนี้สีส้มนะครับดูใบนะครับสามแฉกใหญ่ๆนะฮะผิวเรียบมากเลยนะครับหลังจากที่เก็บมาแล้วต้องลองชิมนะครับว่าสีไหนอร่อยที่สุดแต่จริงๆแล้วแล้วแต่รสนิยมเลยเลยเนาะเดี๋ยวลองดูสีสีส้มก่อนนะครับนี่นึ่งมาเรียบร้อยแล้วอืมแน่นแน่นมากนะครับอันนี้หวานบางๆ
เก็บไว้สองสามวันมันจะเพิ่มรสชาตินะ
เดี๋ยวลองสีขาวหน่อยอันนี้พี่ติ๊กชอบใช่ไหม
ชอบ
มีความนุ่มใครชอบหวานขึ้นมาหน่อยกินสีขาวได้เนื้อแน่นเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีมันจะมีความแห้งความกรอบกว่าหน่อยเดี๋ยวลองสีม่วงนะครับ อืม
เป็นไง
ดูผิวเขาสิ
มันจะมันนะมันม่วงเนาะ
อืม
ออกมันมัน
ใกล้เคียงกับมันญี่ปุ่นมาก หวานมัน แน่น มันจะมีความแบบ ครีมอะคือครีมมี่นิดนึงอ่ะ
อืม
เนี่ยดูเนื้อเขานะครับละเอียดมากเลยคืออร่อย ทุกสีเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับอยากสั่งมันเทศไทยริมโขง แบบอินทรีย์ออร์แกนิกไม่มีสารเคมีสั่งได้เลยสั่งกับทางนี้แหละพี่ติ๊ก พี่ปองได้เลยนะครับเดี๋ยวผู้จะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าพอปลูกตามธรรมชาติหัวเล็กหัวใหญ่ก็แล้วแต่ว่าตามฤดูกาลนะแต่ว่าคุณภาพความหวานความอร่อยเหมือนเดิมแน่นอน
ธรรมชาติ ใช่ ใช่ค่ะ